Bring that ass back like a boom, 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 boom.
รับเติม ruby ราคาถูก แพ็คเติมได้ทันทีไม่ต้องรอนะฮะ เฉพาะระบบ Android เท่านั้นนะครับผม แล้วก็มีระบบเติมเครดิตไลน์นะครับผมระบบนี้ต้องจองคิวก่อนนะครับผมเพราะต้องใช้เวลาในการเติมนะครับผมเครดิตไลน์สามารถซื้อ ruby แล้วก็ซื้อไอเทมต่างๆในเกมไลน์ได้ทุกเกมนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อสติกเกอร์ได้เลยนะครับผมสติกเกอร์ไลน์ต่างๆนะฮะก็ยังไงก็อย่าลืมทักเพจ LUNGYUT Channal นะครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNGYUT Channal นะครับผม โอเคครับผมวันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่ในเกม Line Ranger นะครับผม ซึ่งวันนี้นะฮะเรามาประจำการอยู่ที่ ID หลักนะครับผมแล้วก็วันนี้เราจะมา รีวิวเจ้ารีไวนะครับผมก็ในร่าง Ultra นะครับผมเป็น Ultra Master นะครับผมเจ้ารีไวนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า skill มันเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมสำหรับเจ้ารีไวนะฮะโอเค ก็มันเป็น Ranger สายว่องไวนะครับผม ธาตุไฟนะครับเดี๋ยวผมขอไปเช็คใน โอเค stat วิ่งยังอยู่ที่อันดับ31นะครับผมก็เอาแค่ top 100ก็พอนะฮะใน รอบนี้นะครับผมไม่รีบร้อนอะไรนะครับผมสำหรับที่ stat วิ่งนะเราก็ได้ที่ เราก็ติด top 10 มาจนเบื่อแล้วอะครับก็ปล่อยให้น้องๆเขาได้กันบ้างนะครับผมเนี่ย ก็มีแต่หน้าเดิมนี่ครับผม คุณมิวบอยนะครับผมอยู่ในกิล LUNGYUT นะครับผมก็เป็นหน้าเป็นตาของ LUNGYUT อยู่นะครับผมในณตอนนี้นี่ครับผมก็ ติด top 10 แน่ๆแหละผมว่าเขาน่าจะติด top 10 แหละสุดยอดเลยนะครับผมสำหรับคนคนนี้นะครับผมสัญชาติสิงคโปร์นะครับผมก็เป็นมิตรภาพดีๆนะครับผมสำหรับเกม Line Ranger นะฮะก็ เดี๋ยวเรา ไปดู skill ของเจ้ารีไวกันเลยนะครับผมก็รีไวนะครับผมเป็น Ranger สายว่องไวบอกไปแล้วนี่ครับโอเค เดี๋ยวผมจะมาสลับเป็น hyper ให้ดูด้วยเลยก็แล้วกันนะครับผม skill ตรงนี้มันก็ต้านทักษะธาตุไม้ผมว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ ผมว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ถ้าเกิดแบบอยากปล่อยตัวไวๆก็ใช้เป็น Ultra นี่แหละดีที่สุดแล้วนะผมว่าโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปดู skill กันอีกทีหนึ่งนะฮะโอเคครับผม skill ของมัน เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดก่อนก็แล้วกันนะครับผมมีพลัง โจมตีกายเดิมมาครับผมมาที่ 907,000 นะครับผมแล้วก็พลังชีวิตมาที่3,900,000นะฮะเป็น Ranger ที่มีความเร็วในการโจมตีนะเคลื่อนที่ค่อนข้างกลางๆนะไม่เร็วมากนะครับผมระยะโจมตียืนอยู่ที่จุด290ก็ประมาณกลาง map นะฮะมีอัตราการติด critical มาอยู่แล้วนะครับผมสำหรับ Ranger สายว่องไวนะหรือเราจะเรียกเป็นแบบว่า Ranger ตัวทำ damage ก็ได้นะครับผม ถ้าเป็นเกม RoV ก็ประมาณพวก carry อะไรแบบนี้แหละครับผมสำหรับ Ranger สายว่องไวนะเป็นตัวละครที่สามารถติด critical ได้โดยธรรมชาตินะครับผมสำหรับเจ้า Ranger ที่เป็นพวกสายว่องไวนะครับผมแต่ถ้าพวกสายไวพริบเนี่ยติด cri นี่มันก็จะแปลกๆหน่อยนะครับผมเหมือนเจ้า ไทกะนะครับผมโอเคเราไปที่ skill หนึ่งเนี่ย skill หนึ่งนะใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้าย3มิตินะเพื่อเข้าฟันศัตรูอย่างคล่องแคล่วนะครับผมก็ skill นี้นะฮะมันสร้างความเสียหาย 24 เท่าก็ค่อนข้างจะมี damage นะครับผมใน skill 1นะฮะก็มีลดต้านทักษะของศัตรูในพื้นที่ด้วย 30% นะ skill นี้ผมว่าไม่เท่าไหร่นะการต้านทักษะนี่ก็แบบธรรมดามากๆเลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือ skill ของมันนี่คือมีทำให้ศัตรูกระเด็นถอยหลังนะครับผมสำหรับ skill 1นะฮะ ก็ค่อนข้างน่าสนใจอยู่ skill เดียวนะคือ skill ตีกระเด็นนะฮะแล้วก็เราไปที่ skill 2กันนะครับผมตอนนี้ skill 2ก็ใช้อุปกรณ์เคลื่อนย้ายมิตินะครับผม3มิตินะเหมือนกันกับ skill 1เลยทีเดียวนะครับผมเหมือนกันกับ skill 1เลยทีเดียวนะฮะสำหรับอันนี้นะครับผมแล้วก็เข้าฟันศัตรูอย่างรวดเร็วนะครับผมสร้างผลลัพธ์ด้านลบอันนี้มันจะสร้างผลลัพธ์ด้านลบนะ เหมือนกันเลยสร้างผลลัพธ์ด้านลบนะครับผมก็ยกเลิกอมตะด้วย4วินะครับผมแล้วก็ขัดขวางการฟื้นฟูชีวิตต่อเนื่อง4วินะฮะแล้วก็สร้างความเสียหาย 400% นะครับผมก็ มันจะเป็นเหมือน damage พิษเลยนะครับผม skill 2นะส่วน skill 1เนี่ยมันเป็น damage skill นะครับผมมีตีกระเด็นถอยหลังด้วยนะครับผม skill 2ก็ cooldown 7วินะ cooldown 7วินะครับผมสำหรับ ultra นะครับผมถ้าเกิดเป็น hyper เนี่ย cooldown 6วินะครับผมสำหรับ hyper cooldown 6วิ skill 2นะครับผมแล้วก็ ultra skill 2เนี่ย cooldown 7วินะครับผม7วินาทีนะครับผมการ cooldown ของมันก็ค่อนข้างเร็วเลยนะฮะ Ranger 2ตัวนะครับผมเจ้ารีไวแล้วก็เจ้าเอเลนเนี่ย cooldown ค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะครับผมก็น่าใช้ทีเดียวเลยนะฮะสำหรับเจ้าเอเลนนะครับผมส่วนความสามารถ buff กลุ่มก็ประมาณนี้ครับผมเหมือนเดิมเหมือนเดิมการต้านทักษะธาตุไม้นะครับผมความสามารถ hyper นะผมแนะนำว่า ผมว่าน่าจะใช้เป็น Ultra น่าจะเกรียนกว่านะฮะแบบ ปล่อยตัวเร็วๆ cooldown ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะ cooldown 7 วินี่ก็ถือว่าเร็วมากๆเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับเจ้ารีไวนะครับผมก็ค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะไปลองดู skill กันใน stage หลักกันดูหน่อยก็แล้วกันนะครับผม เอาละครับผมเดี๋ยวเรามาลองใน stage หลักกันดูนะครับผมว่า skill มันเนี่ยจะรุนแรงขนาดไหนแล้วการวาด skill มันน่ะจะเป็นแบบไหนนะครับผมมาครับผมเราไปดูกันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะปล่อยให้ ศัตรูออกมาก่อนนะครับผมเราจะได้เห็น skill ของมันกันนะครับผมว่า มันจะขนาดไหนนะครับผม มาปล่อยดูครับผมมาถึงปั๊บออก skill เลยครับโอ้โหตีกระเด็นนะเมื่อกี้เห็นไหมครับผม ตีกระเด็นนะฮะ skill หนึ่งครับผม กระโดดขึ้นไปแล้วก็ฟาดนี่ครับผม skill หนึ่งตีกระเด็นครับเฮ้ย skill หนึ่งหรือ skill สองงงไปหมดแล้วครับผมเมื่อกี้นี่มันฟุบฟับแบบรวดเร็วจริงๆเลยนะครับผมดูดิโอ้โหดูครับผมมันก็ค่อนข้างแรงนะเห็นไหมว่ามันขึ้นว่า2ฮิตนะเพราะว่าผมใส่เกียร์ max นะครับผมเกียร์อาวุธเป็นเกียร์ max นะครับผมก็ ของธาตุไฟเลยนะครับผมฟุบฟับฟุบฟับดูดีครับผมโอ้โหอย่างแรงนะครับผมแรงจัดๆเลยโอ้โห มีอะไรเนี่ยมีไอตัวนี้มาด้วยอะ ชื่อว่าอะไรนะครับผม ลิมูรุมิลิมไม่ใช่จุตัวอะไรนะผมลืมชื่อและจำไม่ได้ครับผมยังไง ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับผมว่ามันชื่อตัวอะไรนะครับผม <laughs> ผมก็ไม่ค่อยได้ติดตามนะครับผมสำหรับอนิเมะเรื่องสลามนะครับผมสลามเรียกไม่ถูกครับผม ไปครับผมไปดูกันอีกรอบหนึ่งนี่ครับผมสำหรับ skill ของเจ้ารีไวนะครับผมรีไวนะครับผม มาเดินมาครับผมเป็น ranger ที่ไม่ buff นะผมออก skill ตีเลยครับผมก็ค่อนข้างแรงนะไปเกือบครึ่งหลอดกันเลยทีเดียวปึ๊บปั๊บนี่มาอีกทีหนึ่งครึ่งหลอดเลยครับผมโอ้โหโอ้โหโอ้โหฟันฟันโอ้โหนี่มัน Dimension Slash ของมูราชัดๆโอ้ฟัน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 โอ้ดูครับผม การฟันนี่คือสุดเสาะสุดยอดนี่ไง skill อุ้ยอย่างเถื่อนนะครับผม โอ้โหโอ้โห จัดจัดเลยครับผม โอ้โห Dimension Slash ครับผมนี่ฟันครับผมฟัน ฟันครับผมโอ้โหสุดยอดกันไปเลยทีเดียวครับแตกครับผมป้อมแตกนะฮะโอเคครับผมทีนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปลองใน PVP กันสักหน่อยนะไม่รู้ว่าคอมมันจะ lag หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเราไปลองกันดูสักหน่อยแล้วกันนะครับผม เอาละครับผมทีนี้เราจะไปดูลองกันใน PVP นะครับผมเราจะไปลองกันในPVP กันนะครับผมว่าเจ้ารีไวเนี่ย มันจะ ใช้งานได้ดีขนาดไหนนะครับผมสำหรับเจ้ารีไวนะครับผมก็ขอสลับหน้าจอมานิดนึงนะครับผมเป็นมา login อยู่ในโทรศัพท์นะครับผมมันจะได้ไม่ lag หรือไม่กระตุกหรือไม่ติดขัดอะไรนะครับผมเวลาเรามาเล่น PVP นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลองดูเจ้ารีไวกันนะครับผมว่ามันจะไหวหรือเปล่านะครับผมสำหรับในลีก Master 1 top เนี่ยที่เขาตกมาจากลีกตำนานทั้งนั้นเลยนะครับผมไปครับรีไวจังหวะนี้เดินออกมาแล้วฮะจังหวะนี้เดินออกมาแล้วก็มาติดใบนะฮะมาติดใบอยู่ตรงหน้าป้อมตัวเองนะคือแบบแบะแบะแบะเลยทีเดียวนะครับผมแล้วมีโดน stun ด้วยครับผมอย่างโหดครับผม ฝั่งตรงข้ามนี่อย่างโหดเลยนะฮะโอเคครับผม รีไวฮะตอนนี้อยู่ในกลุ่มของพวกอะไรนะไทกะนะฮะยืนอยู่ใกล้ๆกันเลยครับผมตอนนี้มาแล้วฮะ มาแล้วครับผมตอนนี้โอ้โหดู skill ครับกระโดดดูครับผมสังเกตนะจะกระโดดขึ้นไปแล้วปล่อย skill นะครับผม การออก skill ค่อนข้างออกทีๆเลยทีเดียวนะฮะดูครับผมดูครับนี่ครับผมเห็นไหมฮะลอยขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็โดดลงมานะครับผม โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้าจอร์จเจ้าช่างโหดร้ายซะเหลือเกินโอ้ my god ร่าง ultra นี่ปล่อยรัวๆเลยนะครับผมจังหวะนี้โอ้โหครับโอ้โหครับดูครับดูครับ ดูครับครับผมโอ้โห มันช่างโหดร้ายซะเหลือเกิน เรียบร้อยฮะก็ได้เห็นกันแล้วไหมครับผมความโหดของเจ้ารีไวนะฮะไปครับผมเหลืออีก2คนนะฮะเหลืออีก2คนนะครับผมคนนี้เพื่อนครับผมขอรีหน่อยก็แล้วกันเพื่อนนะรู้สึกว่าจะเป็นเพื่อนนี่แหละ โอเคไปครับผมเรามาเจอตัวบินนะแต่ผมจะใช้สลี่หิมะตัวเดียวนะครับผมปะเราไปดูกันนะครับผมว่าจะไหวหรือเปล่านะเน้นโฟกัสไปที่เจ้ารีไวก็แล้วกันรีไวครับผมเอารีไวนะฮะ มาครับออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วรีไวออกมาก็ ส่วนมากออกมามันจะมาโดน stun เลยนะครับผมสำหรับเจ้ารีไวนะปุ๊บฟับนี่ออก skill ครับผม นี่ไงกระโดดแล้วกระโดดแล้วตอนนี้รีไวกระโดดแล้วครับผม กระโดดเหมือนกันเลยครับผมไทกะก็กระโดดนะครับผมถ้าเอาริวมาอีกตัวนึงนี่ กระโดด3ตัวเลยนะครับผม นี่ตอนนี้หิมะเราไม่ทำงานเลยนะ เซลลี่หิมะเราตีตัวบินไม่ตายเอาตายแล้วครับผมจังหวะนี้ไปฮะไปฮะ ไปครับโอ้โหดูรีไวครับผมสังเกตนะฮะเห็นไหมครับรีไวกระโดดนะครับผม แล้วก็เหมือนมีเพื่อนส่งเอเลนมาช่วยนะมันก็สร้างไททันขึ้นมานะครับผมโอ้โหดูครับ ดูรีไวครับโอ้โหโอ้โหบินขึ้นไปบนฟากฟ้าแล้วกระโดดตกลงมาครับดูครับ โอ้ my god ค่อนข้างโหดจัดๆเลยนะครับผมแต่ก็ผมมองว่าเป็นอันดับ2ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับในรอบนี้นะฮะสำหรับเจ้ารีไวนะครับผม ดูครับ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 เป็นยังไงครับผมโอ้โหเรียบร้อยนะฮะก็ชนะไปนะครับผมก็พอจะได้เห็น skill กันแล้วใช่ไหมครับผมใน PVP นี่ค่อนข้าง โหดใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมสำหรับเจ้ารีวายนะครับผมรีวายหรือรีไวหรือรีไวครับผม <laughs> น้องๆออกเสียงกันแบบไหนก็คอมเมนต์บอกกันมาหน่อยก็แล้วกันนะครับผมตอนนี้อยู่อันดับ219 เดี๋ยวก็คงจะไป PVP นะครับผมรอขนลุงงอกก่อนเดี๋ยวเราค่อย ไป PVP นอกรอบนะครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมสำหรับการรีวิวเจ้ารีไวนะครับผมความคิดเห็นส่วนตัวนะฮะผมก็มองว่ามันก็เก่งนะก็เก่งเพราะว่ามัน cooldown skill 2น้อยนะครับผมมันก็เลยทำให้ออก skill บ่อยนะครับผมแนะนำให้ใส่เกียร์ที่มีอัตราการออก skill ด้วยนะครับผมจะดีมากๆเลยทีเดียวนะครับผมโอเคครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะฮะวันนี้ยังไงLUNGYUTก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย